สวัสดีวันปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ เป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่อยู่ทั่วประเทศและอยู่ทั่วโลกนะครับ ขอให้เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยความสุขนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ จะได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกันกับผมในปีนี้นะครับผม หากถูกใจและชอบ channel เล็กๆช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเกแฮมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมกันนะครับ หลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับเวสต์แฮมช่วงคืนนี้เวลา สองทุ่มนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ พอตเตอร์ยังเชื่อว่าเวสต์แฮมยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ หลังล่าสุดทำได้แค่เสมอกับทีมบอร์นมัธ และเขานะครับรู้ตัวเป็นอย่างดีว่าตอนนี้เวสต์แฮมกำลังพัฒนาไปในทิศทางไหนตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีม เรื่องที่สองนะครับ พอตเตอร์เปิดเผยว่าสิ่งที่เขากำลังปรับปรุงเวสต์แฮมในตอนนี้ก็คือเกมรับนะครับ เพราะเขาไม่อยากให้ลูกทีมเสียประตูเกิน สอง ประตูต่อเกมนะครับ เรื่องที่สามนะครับ พอตเตอร์เปิดเผยว่านิคลาสฟูคลุกกองหน้าเยอรมันวัย สามสิบสอง ปีน่าจะได้ลงเล่นในเกมคืนนี้นะครับ และเขามองว่าฟูคลุกเป็นกองหน้าระดับท็อปนะครับที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับเวสต์แฮมได้ แม้ซีซั่นนี้ฟูคลุกจะเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะอาการบาดเจ็บก็ตามนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ พอตเตอร์ออกมาชมโอลิเวอร์สกาวส์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของทีมว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับ หลังสกาวเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มาจากอะคาเดมี่ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สกาวมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและจะเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เรื่องที่ห้านะครับ พอตเตอร์คาดว่าคาดหวังนะครับว่าเวสต์แฮมจะทำผลงานในลีกได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเขาแล้วเขามองว่าเวสต์แฮมไม่ใช่ทีมที่กำลังพัฒนานะครับ แต่เป็นทีมที่ต้องการลงแข่งเพื่อชนะ เรื่องที่หกนะครับ พอตเตอร์พูดถึงซาร่าว่าซาร่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ซาร่าสามารถทำประตูและทำแอสซิสต์ได้มากมายในซีซั่นนี้ และมีส่วนช่วยทำให้ทีมลิเวอร์พูลได้แชมป์ ซาร่าคือภัยคุกคามที่เวสต์แฮมต้องระวัง และเขานะครับขอแสดงความยินดีกับซาร่าและลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ข่าวของซาร่านะครับ ข่าวเรื่องซาร่าต่อสัญญานะครับ ถือเป็นข่าวดีของพรีเมียร์ลีกเช่นกัน เพราะซาร่าเป็นนักเตะที่มอบความบันเทิงให้กับผู้ชมพรีเมียร์ลีกได้ เรื่องที่เจ็ดนะครับ พอตเตอร์พูดถึงทีมลิเวอร์พูลว่าแม้ในเกมนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะแพ้ฟูแล่มนะครับ แต่ สี่ เกมในลีกหลังสุดก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลชนะทั้ง สี่ เกม การตกรอบแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของทีมเปแอสเชไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะครับ เพราะสำหรับเขาแล้วลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเหมือนมากเหมือนเดิมลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อในซีซั่นนี้ เขาจึงขอแสดงความยินดีกับอาร์เนอร์ สล็อตด้วย แม้ลิเวอร์พูลยังมีงานต้องทำอีกมากมายนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็สมควรแล้วที่ได้อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเกรแฮม พอตเตอร์ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้กันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการชนะอีกแค่ สาม เกมเท่านั้นนะครับหรือต้องการอีกแค่ เก้า คะแนนก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับจากเงื่อนไขเป็นแชมป์ลีกด้วยการชนะคะแนนอาร์เซนอลนะครับหลังเมื่อคืนอาร์เซนอลสะดุดนะครับทำได้แค่เสมอกับทีมเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ลิเวอร์พูลอาจได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในเกมที่จะเจอกับทีมสเปอร์ที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับหากลิเวอร์พูลสามารถชนะเวสต์แฮมในเกมคืนนี้ชนะเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนัดต่อไปและชนะสเปอร์ได้นะครับแต่ถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการอีกแค่ แปด คะแนนเท่านั้นก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับจากเงื่อนไขเป็นแชมป์ลีกด้วยการชนะลูกได้เสียอาร์เซนอลนะครับซึ่งในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีประตูได้เสียที่ดีกว่าอาร์เซนอลถึง สิบ ประตูนะครับเรื่องที่สองนะครับเว็บทางการของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลการันตีได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอย่างน้อยซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลจะจบใน ห้า อันดับแรกของลีกแน่นอนนะครับโดยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าหรือซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก การจับสลากแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ส่วนรอบน็อกเอาท์นะครับจะเริ่มแข่งกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า โดยเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าจะแข่งกันที่สนามปูกัสสเตเดียมไม่ใช่ครับปูกัสอารีนาในบูดาเปสต์นะครับในช่วงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สอง พันยี่สิบหก นะครับ เรื่องที่สามนะครับลิเวอร์พูลแข่งกับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกในพรีเมียร์ลีกนะครับมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เกมนะครับลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮม สามสิบหก เกม เสมอเวสต์แฮม สิบเอ็ด เกม และแพ้เวสต์แฮม สิบ เกมนะครับเรื่องที่สี่นะครับ ห้า เกมหลังสุดที่แข่งกันในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮม สี่ เกม และเสมอเวสต์แฮม หนึ่ง เกมนะครับโดยเกมแรกที่แข่งกันในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเวสต์แฮมถึงถิ่นด้วยการถล่มเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับโดยผู้ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลก็คือดีอาร์ต กักโป ซาร่า เทนอาโน และโชตานะครับเรื่องที่ห้านะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมทางฝั่งลิเวอร์พูล ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ เกม และแพ้ หนึ่ง เกม ส่วนฝั่งเวสต์แฮม ห้า เกมหลังสุดนะครับชนะ หนึ่ง เกม เสมอ สอง เกม และแพ้ สอง เกมนะครับเรื่องที่หกนะครับนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คนนะครับก็คือโจโกเมส เทนอาโน และไทเลอร์มอร์ตันนะครับส่วนอดิซงและคอนเนอร์แบรดลีย์จะได้ลงเล่นเกมคืนนี้แน่นอนนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับนักเตะเวสต์แฮมนะครับที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คนก็คืออันโตนิโอ ซัมเมอร์วิลและเคสเวลนะครับเรื่องที่แปดนะครับ Opta Super Computer ทำนายว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางฝั่งเวสต์แฮม Opta Super Computer ทำนายว่าเวสต์แฮมน่าจะจบในอันดับที่ สิบหก โดยมีโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรืออาจจบในอันดับที่ สิบเจ็ด โดยมีโอกาสอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากฟอร์มเวสต์แฮมยังไม่ดีขึ้นนะครับเรื่องที่เก้านะครับ Opta นะครับวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของทีมลิเวอร์พูลช่วงนี้นะครับก่อนเกมคืนนี้ว่าจุดแข็งของลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้ก็คือลิเวอร์พูลมักเล่นกันได้ดีเมื่อลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์นะครับและดิอาร์โชตาเป็นสองนักเตะที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเกมได้นะครับส่วนจุดอ่อนของลิเวอร์พูลที่ออปต้ามองว่าเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับก็คือเกมรับและการขึ้นเกมลุกทางฝั่งขวาหลังลิเวอร์พูลขาดเทนอาโนที่เล่นเข้าขาและรู้ใจซาร่าที่สุดนะครับเรื่องที่สิบนะครับตั้งแต่เกรแฮมพอตเตอร์มาคุมเวสต์แฮมเวสต์แฮมก็ปรับสไตล์การเล่นมาเน้นการครองบอลมากขึ้นนะครับแต่กลับได้ผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังนะครับเกมรุกย่ำแย่นะครับเฉลี่ยแล้วเวสต์แฮมยิงได้เพียงหนึ่งประตูต่อเกมเท่านั้นและมีค่า เอ็กซ์ จี ลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเรื่องที่สิบเอ็ดนะครับออปต้าวิเคราะห์จุดอ่อนของเวสต์แฮมว่าจุดอ่อนของเวสต์แฮมในตอนนี้ก็คือเกมเยือนนะครับที่ยิงได้เพียง สิบห้า ประตูในลีกเท่านั้นเมื่อออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับแย่ที่สุดเป็นอันดับที่สี่ของลีกรองจากเอเวอร์ตัน เซาท์แฮมป์ตันและเลสเตอร์ซิตี้และการเล่นเกมรุกของเวสต์แฮมในตอนนี้ มักพึ่งพาจารัดจาร์ลอตโบเว่นเป็นหลักนะครับ เรื่องที่ สิบสอง นะครับออปต้านะครับวิเคราะห์ว่านักเตะลิเวอร์พูลที่น่าจับตามองในเกมคืนนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม คนก็คือซาร่า ดีอาร์ตและคอนเนอร์แบดลีย์นะครับซาร่าน่าจับตามองก็เป็นเพราะว่า สี่ เกมหลังสุดซาร่าไม่สามารถมีส่วนร่วมกับการทำประตูได้เลยนะครับโดย สี่ เกมหลังสุดของซาร่าสถิติการยิงประตูค่า เอ็กซ์ จี และสถิติการสร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูของซาร่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับจึงน่าจับตามองว่าเกมคืนนี้ซาร่าจะสามารถกลับมาทำประตูหรือทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหรือไม่นะครับหลังตอนนี้ซาร่ายิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูและทำไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนดีอาร์ตน่าจับตามองก็เป็นเพราะว่าดีอาร์ตกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับโดย สี่ เกมหลังสุดดีอาร์ตยิงได้ หนึ่ง ประตูและทำไปอีก สาม แอสซิสต์นะครับและในรายของคอนเนอร์แบดลีย์นั้นนะครับน่าจับตามองก็เป็นเพราะว่าแบดลีย์จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมคืนนี้แบดลีย์เป็นนักเตะที่มีความดุดันและมีความเร็วนะครับจึงอาจสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหากแบดลีย์เติมขึ้นมาเล่นเกมรุกนะครับเรื่องที่ สิบสาม นะครับออปต้าวิเคราะห์ว่านักเตะเวสต์แฮมที่น่าจับตามองในเกมคืนนี้นะครับหรือเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจาร์ลอตโบเว่นเหมือนเดิมนะครับเพราะโบเว่นมีส่วนร่วมในการทำประตู หก จาก เจ็ด ประตูล่าสุดที่เวสต์แฮมยิงประตูลิเวอร์พูลได้โดยโบเว่นยิงไป สาม ประตูและทำไปอีก สาม แอสซิสต์เมื่อลงแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นตัวอันตรายจริงๆนะครับเรื่องที่ สิบสี่ นะครับนักเตะเวสต์แฮมที่ฟอร์มตกช่วงนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง คนนะครับก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสที่ยิงไม่ได้ในลีกมา สิบสาม เกมติดต่อกันแล้วส่วนคนที่สองนะครับก็คืออีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าที่ยืมมาจากทีมไบรตันนะครับที่ยิงประตูในลีกไม่ได้มา สิบสี่ เกมติดต่อกันแล้วนะครับจนทำให้ทีมแฟนบอลทีมเวสต์แฮมเริ่มผิดหวังที่ยืมตัวมานะครับเรื่องที่ สิบห้า นะครับ เก้า เกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเวสต์แฮมที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมได้ทั้ง เก้า เกมนะครับเรื่องที่ สิบหก นะครับก่อนเกมคืนนี้นะครับซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งกับเวสต์แฮมมาแล้ว สอง เกมโดยชนะได้ทั้ง สอง เกมนะครับโดยเกมแรกในรายการพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมนัดที่ สอง ในรายการลีกคัพลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับผมเรื่องที่ สิบเจ็ด นะครับหากลิเวอร์พูลยิงได้ถึง ห้า ประตูในเกมคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ลีกอังกฤษที่ยิงคู่แข่ง ห้า ประตูถึง สาม ครั้งภายในซีซั่นเดียวนะครับเรื่องที่ สิบแปด นะครับครั้งล่าสุดนะครับที่เวสต์แฮมบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นเมื่อซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก หรือพูดง่ายๆก็คือเวสต์แฮมไม่ชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในเกมลีกมานาน สิบ ปีแล้วนะครับเรื่องที่ สิบเก้า นะครับออปต้านะครับคาดการณ์ว่าเกมคืนนี้เวสต์แฮมนะครับน่าจะลงเล่นด้วยแผน สี่ ส สามหนึ่ง นะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเวสต์แฮมน่าจะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอาเลโอล่านะครับกองหลังประกอบไปด้วยวานบิซาก้า โทดิโบ คิวมันสกาวนะครับ ส่วนกองกลางประกอบไปด้วยอาวาเลส วอร์สพาว คูดุส ซูเชก และปาเกต้า ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโบเว่นนะครับ เรื่องที่ ยี่สิบ นะครับ ออปต้านะครับ คาดการณ์ว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้นะครับ น่าจะลงเล่นด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับ กองหลังประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจน โคนาเต้ ฟานไดและโรเบอร์สัน ส่วนกองกลางนะครับ ประกอบไปด้วยซาร่า โซบอสไล ดีอาร์ต แม็กอลิสเตอร์ และกาเฟนแบกนะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นดิโอโกโชตานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ชลอตได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วว่าอาริซงและแบดลี่พร้อมลงเล่นในเกมคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกมคืนนี้นะครับ อาริซงจะกลับมาลงเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับ ส่วนแบดลี่ก็จะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผม เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ออปต้านะครับ ทำนายว่าเกมคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะเวสต์แฮม หกสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเวสต์แฮมมีโอกาสชนะลิเวอร์พูล สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมจะเสมอกันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวูสกอร์นะครับ คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับเรื่องที่ ยี่สิบสอง นะครับ เกมคืนนี้จะมีการนำระบบจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้งานนะครับ และเรื่องที่ ยี่สิบสาม นะครับ ผู้ตัดสินหลักในสนามของเกมคืนนี้ก็คือ แอนดรูว์ แมดลีย์นะครับ ซึ่งในซีซั่นนี้ แมดลีย์เคยทำหน้าที่ตัดสินนะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเวสต์แฮมในลีกคัพมาแล้วนะครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ และที่ผ่านมานะครับ เวสต์แฮมแพ้ถึง หก เกมติดต่อกันเลย เมื่อแอนดรูว์ แมดลีย์เป็นผู้ตัดสินหลักในสนามให้ ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือ จอห์น บุ๊กนะครับผม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลแข่งเวสต์แฮมช่วงคืนนี้ตอน สองทุ่มที่สนามแอนฟิลด์นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โรมาโน่ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์อีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ โรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าเงื่อนไขและรายละเอียดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์ สามารถตกลงกันได้แล้ว และกระบวนการทางเอกสารก็ได้รับการอนุมัติจากทนายความแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจึงเหลือแค่สโมสรลิเวอร์พูลออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ว่าฟานไดค์ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นข่าวนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์จากทางโรมาโน่นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมคาดการณ์ว่าสโมสรลิเวอร์พูลน่าจะประกาศเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของฟานไดค์อย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับเลสเตอร์นะครับ เนื่องจากลิเวอร์พูลน่าจะต้องการสร้างขวัญกำลังใจนะครับ และปลุกใจทีมลิเวอร์พูลและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้นะครับ ก็มีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็หวังว่าคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะชนะเวสต์แฮมได้นะครับผม ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ คืนนี้สองทุ่มนะครับ